สมศรีการ์เมนท์ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา มาดูกันว่าแต่ละกิจกรรมนั้นเราได้เจออะไรกันบ้าง กิจกรรมทันใดนั้น เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนสวมบทบาทเป็นนักเล่าเรื่อง โดยแต่งเรื่องต่อจากอีกคนให้มีความสอดคล้องกัน เพื่อแชร์ความคิดสร้างสรรค์ และบอกเล่าความเป็นตัวเอง มันทำให้เราได้บอกเล่าเรื่องราวในสไตล์ของเราอย่างไร้กังวล และได้รู้จักเพื่อนๆในองค์กรมากขึ้นด้วย กิจกรรมความเป็นไปได้ เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนอยู่บนลูกโป่งเพียงเจ็ดใบ โดยห้ามมีส่วนใดของร่างกายแตะพื้น เพื่อดึงเอาความท้าทายและฉีกกฎความเป็นไปได้ ให้ทุกคนในองค์กรได้รู้จักลอง และกล้าที่จะล้มเหลว อย่ายึดติดกับความเชื่อเดิมๆ เพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน กิจกรรมสีสามัคคี เป็นกิจกรรมลำเลียงลูกบอลด้วยผู้เล่นสองคนแบบไม่ใช้มือ โดยอาศัยความร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีที่แข่งกับเวลา ทำให้พวกเราได้กระชับความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น กิจกรรม Conversation เป็นกิจกรรมสร้างจุดยืนในความเห็นที่แตกต่าง แต่ไม่แตกแยก พร้อมเหตุผลประกอบที่ตนเองมีต่อเรื่องราวนั้นๆ เพื่อให้ทุกคนพร้อมที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกคนในองค์กรอย่างเท่าเทียม กิจกรรมสีองค์กรเสมือน กิจกรรมบทบาทสมมุติของการทำงานในองค์กรที่นอกจากมีเรื่องการวางแผนที่สำคัญแล้ว ยังต้องอาศัยการสื่อสารให้เข้าใจกันทั้ง ซี อี โอ หัวหน้าแผนก และผู้ปฏิบัติงาน โดยเราได้เห็นชัดเจนว่า หากองค์กรเลือกที่จะไม่สื่อสารกัน ในองค์กรจะไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ได้เลย รวมทั้งยังสะท้อนการยึดติดกับตำแหน่งต่างๆ ที่หากใครยึดติดกับตำแหน่งนั้นมากเกินไป สุดท้ายแล้ว พฤติกรรมแบบนั้นจะไม่ช่วยอะไรให้องค์กรนั้นดีขึ้นเลย กิจกรรมโจทย์ความสามัคคี เป็นกิจกรรมระดมสมองที่หยิบเอาปัญหามาช่วยกันวางแผนและแก้ไข เปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นโอกาสและพัฒนาให้เป็นแนวทางที่ดียิ่งขึ้นต่อไป โดยให้เราขยำกระดาษไอเดียที่ดีที่เราคิดและคาดหวังไว้ ทิ้งลงถังขยะไป เปรียบเสมือนการที่เรามีไอเดียที่ดี แต่ไม่ลงมือปฏิบัติ ไอเดียนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับขยะชิ้นหนึ่ง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนร่วมใจกันล้างห้องน้ำวัด ซึ่งไม่เพียงแต่ทำความสะอาดห้องน้ำเท่านั้น แต่เราตั้งใจให้ได้พัฒนาจิตใจของเรา ให้ไม่ยึดติดกับตำแหน่งที่เป็นเพียงหัวโขนสวมความคิดของเราเท่านั้น ดังความขยะแขยงในการล้างห้องน้ำ ที่เป็นการล้างสิ่งสกปรกของคนอื่น แต่เราเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีความสกปรกเหล่านั้นเช่นเดียวกัน
สิ่งที่ชอบว่าว่าชอบกิจกรรม กิจกรรมแบบนี้ครับว่ามันสนุกดี สิ่งที่ไม่ชอบเลยคือผม ผมไม่ชอบตื่นเช้า ครับตื่นเช้า
กลุ่มเราเลือกพริกน้ำปลาเพราะว่า พริกน้ำปลา
เมืองเก่าเมืองใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่ว่ามืดมนไม่ฟ้าของดาวจากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา เต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมน
สอง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ